มีการเปิดตัวอย่างฮือฮานะคะสำหรับสะพานคู่ขนานสะพานพระรามเก้าว่ากันว่าเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของเมืองไทยโดยมีคนไปร่วมกิจกรรมมากมายเลยนะคะเรียกว่าเป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์ครั้งสำคัญของไทยที่เปิดให้ประชาชนทั่วไปสามารถขึ้นไปบนสะพานเพื่อเก็บบันทึกความทรงจำความสวยงามของกรุงเทพมหานครทั้งกลางวันและกลางคืนบนโค้งน้ำที่สวยที่สุดของแม่น้ำเจ้าพระยาโดยมีนักท่องเที่ยวมากมายนะคะทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติค่ะถึงกับมีชาวต่างชาตินะคะได้บอกว่าโอ้โหเป็นงานที่มหัศจรรย์มากๆเรียกว่าเป็นการจัดกิจกรรมวันวาเลนไทน์ที่ไม่มีประเทศไหนเคยจัดมาก่อนส่วนคนไทยก็ให้ความชื่นชมกันอย่างมากเลยนะคะบอกว่าใครที่ไม่เคยเห็นผลงานของลุงตู่ตอนนี้เป็นยังไงล่ะตลอดเก้าปีได้ทิ้งผลงานที่ยอดเยี่ยมเอาไว้เป็นโครงสร้างพื้นฐานถนนหนทางไฟฟ้าสองทางไปทั่วแดนไทยตลอดจนรถไฟฟ้ามากกว่าสิบสายทั่วกทมรถไฟฟ้าความเร็วสองร้อยห้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงและรถไฟรางคู่รวมถึงสนามบินทั่วภูมิภาคทั่วถึงในการพัฒนาประเทศไทยตอนนี้เมืองไทยเติบโตแบบก้าวกระโดดปรากฏให้เห็นเป็นรูปธรรมบางคอมเมนต์ก็บอกโอ้โหเห็นคนเยอะแบบนี้เดี๋ยวประเทศเพื่อนบ้านก็เอาตามหรอกบางคอมเมนต์ก็บอกว่าคนถึงล้านไหมเนี่ยเยอะจริงๆสุดจะบรรยายเลยเพราะเป็นภาพที่เมืองไทยของเราเจริญรุ่งเรืองมากๆบริหารเมืองไทยได้รุ่งเรืองจริงๆขอบคุณรัฐบาลลุงตู่บางคอมเมนต์ก็บอกว่าถ้าปิดสะพานให้เล่นสงกรานต์ในช่วงเดือนเมษายนนี้แล้วก็คงจะดังก้องโลกอย่างแน่นอนบางคอมเมนต์ก็บอกว่าไฟบนสะพานอยากให้ทำไฟแบบสีประจำวันค่ะเช่นวันอาทิตย์ก็เปิดสีแดงวันจันทร์ก็เปิดสีเหลืองวันอังคารก็เปิดสีชมพูวันพุธสีเขียวไปเลยวันพฤหัสสีส้มศุกร์สีฟ้าเสาร์สีม่วงว้าวน่าจะสวยไปคนละแบบนะคะบางก็ว่านึกถึงสมัยก่อนตอนเปิดสะพานพระรามสามเคยเดินขึ้นไปบนสะพานพระรามสามแบบนี้เหมือนกันบางคอมเมนต์ก็บอกโอ้โหถ้าคนลาวเห็นคงตกใจแน่ๆเลยเพราะว่าลาวเพิ่งจะมีพิธีเปิดสะพานลอยอันแรกเมื่อไม่นานมานี้บางคอมเมนต์บอกโอกาสสำคัญอยากให้ปิดสะพานจัดเดินวิ่งปั่นลอยฟ้าจัดถนนคนเดินเปิดคอนเสิร์ตไปเลยครับรับรองอลังการอย่างแน่นอนบางก็ว่าสวยจริงๆเมืองไทยเรามีดีทุกอย่างเลยระวังนะเดี๋ยวเพื่อนบ้านจะอิจฉาเอารู้นะว่ากำลังคิดอะไรอยู่บางก็ว่านึกถึงพิธีเปิดสนามบินกัมพูชาที่มีชาวกัมพูชามาชมสนามบินมากมายแต่ดูเหมือนว่ามีความแตกต่างราวฟ้ากับดินเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะคนไทยไม่มีใครพกไหหม้อชามกะละมังแล้วก็เตามาปิ้งหมูย่างนะสิบางก็ว่าคืออะไรหรอครับทำไมคนไปกันเยอะจังโอ้โหแต่สวยจริงๆนี่คือประเทศยุคศิวิไลแล้วสินะบางคนก็บอกสวยมากๆเลยค่ะเห็นแบบนี้แล้วลืมไปเลยว่าสิบสี่กุมภาพันธ์นั้นคือวันวาเลนไทน์เห็นสะพานแบบนี้สวยจริงๆรู้สึกสบายตาสบายใจ นี่เมืองไทยเนาะขนาดสะพานยังทำเป็นสถานที่ท่องเที่ยวได้เลยจะเกินไปไหมเนี่ยไทยแลนด์เดี๋ยวประเทศเพื่อนบ้านเขาจะอิจเอานะบางก็ว่ามีประชากรขึ้นไปเยอะขนาดนั้นเลยเหรอคะระวังสะพานจะโยกนะคะแต่นี่แหละการท่องเที่ยวไทยสุดปังและก็ดังมากมายแล้วก็มีต่างชาติมาคอมเมนต์ด้วยนะคะว่าโอ้โหเสียดายจังเลยฉันเพิ่งบินออกจากสุวรรณภูมิเมื่อวันที่สิบห้านี้ถ้ากลับไปใหม่ได้ฉันอยากจะกลับไปใหม่มากๆบางคอมเมนต์ก็บอกว่าดูแล้วสวยงามโชคดีเหลือเกินที่เกิดมาเป็นคนไทยบางคอมเมนต์ก็บอกระวังนะเดี๋ยวจะมีคนอิจฉาประเทศเพื่อนบ้านเขาบอกว่าเขามีหมดแล้วอย่าเอาไปเปรียบเทียบกับเมืองไทยเด็ดขาดบางคอมเมนต์ก็บอกว่าคนไปเยอะมากๆมีทั้งคนไทยและชาวต่างชาติเห็นนักท่องเที่ยวมีความสุขเราก็มีความสุขไปด้วยสุดยอดเลยประเทศไทยบางคอมเมนต์ก็บอกประเทศไทยเนี่ยเป็นพระเอกตลอดเลยเดี๋ยวก็จะต้องมีตัวอิจฉาไทยก็คือไทยอย่าไปสนใจใครจะมองยังไงประเทศเราจะต้องพัฒนาไปพร้อมกับประชากรเพื่อลูกหลานจะได้สานต่ออารยธรรมอันดีงามของชนชาติไทยและจะต้องเจริญยิ่งขึ้นไปเพราะว่าคนไทยมีชาติกำเนิดที่ดีมีเสาหลักและพระมหากษัตริย์ที่น่าเคารพอย่างยิ่งบางคอมเมนต์ก็บอกว่าตอนนั้นกำลังขับรถมาจากถนนวิภาวดีค่ะเวลาประมาณสองทุ่มไฟสวยมากๆเลยคนเยอะมากแต่เราไม่ได้ขึ้นไปเห็นคนเดินบนสะพานเยอะเหมือนกันค่ะเสียดายจังเลยนะคะถ้ามีจุดพลุคงจะสวยงามมากๆเลยบางคอมเมนต์ก็บอกว่านี่แหละเป็นความอลังการของประเทศไทยที่ไม่มีใครสามารถเลียนแบบได้และอีกอย่างประเทศอื่นหากจะยังทำตามคงจะต้องรอนานหน่อยแหละบางก็ว่าไทยทำอะไรก็ปังน้ำขึ้นให้รีบตักเพราะว่าเมืองไทยเราทุกปีคือปีแห่งการท่องเที่ยวอยู่แล้วนักท่องเที่ยวต่างแห่กันมาเที่ยวเมืองไทยบางคอมเมนต์ก็บอกว่านี่คือความภาคภูมิใจของคนไทยสร้างมาหลายปีตอนนี้เสร็จสมบูรณ์ให้ชื่นชมน่าประทับใจจริงๆบางคอมเมนต์ก็บอกว่านี่แหละเป็นการทดลองรับน้ำหนักไปในตัวสะพานพระรามเก้าอันเก่าก่อนเปิดก็เป็นแบบนี้แถมเอารถสิบล้อขึ้นไปจอดบนสะพานเพื่อทดสอบการรับน้ำหนักอีกด้วยบางคอมเมนต์ก็บอกว่าสะพานพระรามเก้าสวยงามใหญ่โตมโหฬารจริงๆแบบนี้เพื่อนบ้านแตกตื่นกันใหญ่แน่เลยขยับตัวเล็กน้อยประเทศไทยก็เป็นกระแสไปหมดสวยมากคนเยอะจริงๆความรู้สึกส่วนตัวประเทศไทยเราเจริญก้าวหน้าไปมากๆเลยทีเดียวโดยสะพานคู่ขนานสะพานพระรามเก้าเป็นสะพานขึงข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาแห่งใหม่ของจังหวัดกรุงเทพมหานครมีเส้นทางของทางพิเศษสายพระรามสามดาวคะนองวงแหวนรอบนอกตะวันตกซึ่งเป็นสะพานข้ามแม่น้ำที่มีความกว้างมากที่สุดในประเทศไทยตั้งตระหง่านเทียงคู่สะพานพระรามเก้าและสามารถรองรับการสัญจรได้ถึงแปดช่องจราจรโดยมีความยาวช่วงกลางสะพานประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ เมตรความยาวของสะพาน จ็ดร้อยแปดสิบ เมตร ท้องสะพานมีความสูงจากระดับน้ำทะเลปานกลาง สี่สิบเอ็ด เมตร มีความสูงเท่าสะพานพระรามเก้า โดยมีจุดเริ่มต้นบริเวณเชิงลาดสะพานพระรามเก้า ฝั่งธนบุรี ในพื้นที่แขวงราชบูรณะ เขตราชบูรณะ ข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา ไปเชื่อมต่อกับทางยกระดับขนาด หก ช่องจราจร และบรรจบกับทางแยกต่างระดับบางโคลก ในพื้นที่แขวงบางโพงพาง เขตยานนาวา เชื่อมต่อกับทางพิเศษศรีรัตน์ และทางพิเศษเฉลิมมหานครโดยตรง รวมระยะทางทั้งโครงการประมาณ สอง กิโลเมตร โดยคาดการณ์ว่าสามารถรองรับปริมาณรถยนต์ได้มากถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น คันต่อวัน ส่วนทางด้านนวัตกรรมการก่อสร้างของสะพานคู่ขนานสะพานพระรามเก้า สร้างขึ้นด้วยเทคโนโลยีและนวัตกรรมการก่อสร้างทางวิศวกรรมขั้นสูง ทำให้สะพานมั่นคงแข็งแรง สามารถรองรับแรงลมได้มากถึง สองร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง หรือเทียบเท่าความแรงของพายุทอร์นาโด โดยสะพานแห่งนี้มีความมั่นคงและแข็งแรงอย่างมาก ในการรองรับแผ่นดินไหวหรือพายุ แต่ขณะเดียวกันก็คงความสวยงามด้วยสถาปัตยกรรมที่มีลวดลายอันละเอียดประณีตอลังการ สื่อถึงคติความเชื่อที่แสดงเอกลักษณ์ไทยอย่างเด่นชัด ประกอบไปด้วยยอดเสาสะพานคู่ขนานสะพานพระรามเก้า ฝ่าพระหัตถ์แห่งความเมตตา ส่วนยอดเสาสะพานเปรียบดั่งพระหัตถ์ในหลวงรัชกาลที่สิบ แสดงถึงการโอบอุ้ม ปกป้อง ความรักความห่วงใย และความเมตตาต่อพสกนิกร รูปปั้นพญานาค เป็นตัวแทนความยิ่งใหญ่ คู่ควรสถาบันอันสูงส่ง โดยพญานาคสีเหลืองทอง แทนปีมะโรง หรือปีงูใหญ่ หรือพญานาค อันเป็นปีพระราชสมภพ ตั้งตระหง่านบริเวณโคนเสาสะพานสี่ต้น ตามความเชื่อที่ว่าพญานาคจะทำหน้าที่อารักขาสถาบันอันสูงส่งของไทย ส่วนรวงผึ้งทองอาราม สัญลักษณ์แทนต้นไม้ประจำพระองค์ ซึ่งรั้วสะพานกันกระโดดเป็นลวดลายดอกรวงผึ้งสีทอง ซึ่งเป็นต้นไม้ประจำพระองค์ ถูกออกแบบอย่างอ่อนช้อย มอบความรู้สึกสบายตา ทั้งยังป้องกันไม่ให้ยานพาหนะตกลงสู่ด้านล่าง ส่วนสะพานขึงสีทองอาราม เฉลิมพระเกียรติพระมหากษัตริย์ไทย มีการออกแบบภาพรวมสะพานด้วยโทนสีเหลืองทอง อันเป็นสีตัวแทนพระองค์ เพื่อเทิดทูนสถาบันกษัตริย์ อยู่เหนือเกล้าพสกนิกรไทย สายเคเบิลสีเหลือง สื่อถึงความมงคล พระราชสมภพ ซึ่งสายเคเบิลสีเหลือง ตัวแทนสีวันจันทร์ อันเป็นวันพระราชสมภพ โทนสีที่เปรียบไปด้วยพลังแห่งความหวัง ความสุข ความสงบ ความรุ่งเรือง มั่งคั่ง อีกทั้งยังเป็นสีที่มองและผ่อนคลาย เสาสะพานโค้งมน งดงามอ่อนช้อย ด้วยการออกแบบเสาสะพานให้โค้งมน เพื่อลดความแข็งกระด้างของโครงสร้างคอนกรีต ภาพรวมของโครงสร้างจึงดูอ่อนช้อย ไม่ว่าจะมองจากระดับพื้นดิน หรือระดับทางพิเศษ ราวกันตกออกแบบให้โปร่งรับวิวแม่น้ำเจ้าพระยา โดยราวกันตกบริเวณด้านนอกสุดของสะพานออกแบบให้โปร่ง นอกจากเพื่อไม่ให้ต้านลมที่ปะทะ ตัวสะพานยังช่วยไม่ให้บดบังทัศนียภาพอันงดงามของแม่น้ำเจ้าพระยา โดยสะพานคู่ขนานสะพานพระรามเก้าเป็นสะพานขึงแบบเสาคู่ที่สร้างคู่ขนานกับสะพานพระรามเก้าถือว่าเป็นสะพานคู่ขนานแห่งแรกของประเทศไทยที่ข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา